รอบแต่งงานครับพี่คิดเป็นไงฮะปีนี้
ครบแต่งงานปีนี้นิ่งๆครับเพราะว่าเบาๆเพราะว่าต่างคนก็ทำงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมเองก็ เป็นวันดีฮะครบรอบงานแต่งงานไม่พอก็รับคุณแม่กลับบ้านจากโรงพยาบาล
อ่า
นะก็กลับมาก็เป็นวันที่ดูแลคุณแม่
อืม
แสดงว่าเราทั้งคู่มีการคุยกันแล้วว่าจะไม่มีการจัดเซอร์ไพรส์อะไรกันฉลอง
กันอะไรอย่างเงี้ย คงไม่เพราะว่ามันจริงๆแล้วก็มันก็มีวาระอื่นแล้วก็มีวันอื่นที่แบบคอยมาทดแทนกันตลอดเลยคือต้องบอกว่าช่วงนี้วุ้นเขาทำงานหนักกว่าผมอีกนะ <laughs> ทุกวันจริงๆอะไรเงี้ยเราก็ยังแบบว่ารายการคือรอซีรีส์รอละครเรื่องใหม่เปิดอะไรเงี้ยครับก็อีก
อืม
สักเดือนหนึ่งช่วงนี้ก็ตะลุยรายการแล้วก็ เดือนพฤษภานี่ก็เดี๋ยวก็ไม่อยู่กันอีกทั้งเดือนอะไรเงี้ยเพราะว่าเดินทางต่างประเทศไปถ่ายรายการไปถ่ายอะไรเงี้ยครับ
อย่างเรามี moment อะไรพิเศษพิเศษให้กันในวันนั้นไหมคะ
ก็ทุกเวลาที่มันได้อยู่ด้วยกันไหมมันก็ทำให้เต็มที่กับตรงนั้นเลยเพราะตรงนี้ต้องบอกจริงว่า น้องเขาทำงานหนักมากเลยนะก็อยากให้เขาแบบสบายตัวสบายใจอะไรอย่างเงี้ยเราเองก็มีภาระ
แอบ
กิจที่เราก็ต้องทำในทางเรื่องของครอบครัวที่บ้านเพราะว่าคุณแม่ก็ป่วยแต่ว่าตอนนี้อาการก็ดีขึ้นมากแล้วอะไรเงี้ยก็ขอบคุณทางโรงพยาบาลขอบคุณทางทีมคุณหมอ อะไรนะฮะ
แอบมีของขวัญให้
ปีนี้ต้องบอกว่ายังเลย มีแค่ก็มีดอกไม้มีอะไรอย่างเงี้ยแหละครับแล้วก็คำหวานๆ <laughs> ก็พอแล้วล่ะคือ
จะมีอะไรย้อนหลังให้กัน
บางทีบางครั้งก็ไม่จำเป็นต้องมีอะไรตลอดเวลาเนาะบางทีของอะไรเงี้ยก็เนี่ยเดี๋ยวเดือนพฤษภาก็เดี๋ยวก็ไป ทำงานด้วยกันไปอเมริกาด้วยกันอะไรเงี้ยก็คงได้มีเวลาอยู่ด้วยกันอีกเยอะเลย ก็ถ้าเป็นวุ้นแล้วก็คงต้องมี <laughs> ครึ่งเดือนนะครึ่งเดือนก็ประมาณอาทิตย์กว่าๆกับ2
ถ้า
อาทิตย์
อย่างนี้จะมีภาพสวีทหวานออกมาให้เห็นอีก
อืม
ก็ไว้ติดตามดูแล้วกันครับผม ไม่ครับไปทำงานครับไปถ่ายรายการครับ
เออ
ก็แต่ว่ายังไม่บอกว่าเป็นรายการอะไรแล้วกันเนาะเพราะไม่รู้เขาจะบอกหรือยัง
แต่ว่าเราคิดแพลนไว้ไหมครับว่าเผื่อแบบหลังจากเสร็จทำรายการเสร็จเงี้ยจะแบบฉลองอะไรอย่างงี้
ก็ ทุกเมื่อมีโอกาสทุกวันนี้อาทิตย์หนึ่งก็ต้อง plan กันแล้วว่าวันไหนเราจะไปกินข้าวกันไปดูหนังกันอะไรอย่างเงี้ยคือเพราะรู้ว่างานมันยุ่งทั้งคู่อะไรเงี้ยแล้วผมเองก็ทั้งงานกับทั้งที่บ้านด้วยอะไรเงี้ยน้องเขาก็ทั้งรายการทั้งละครทั้งอะไรใช่ไหม มันก็ตอนนี้ก็คือเวลาก็ต้อง match กันให้ได้อะไรเงี้ย ใช่ก็ค่อนข้างที่จะต้องเขาเรียกว่าอะไร เอาใจใส่นิดนึง
พี่ขอย้อนถามในอาการคุณแม่หน่อยหายเป็นปกติขนาดไหนแล้วพี่
เกือบแล้วครับเกือบแล้วก็เดินเหินได้อะไรได้คุยเล่นตลกอะไรได้แล้วครับก็ดีครับ
คุณหมอให้ระมัดระวังอะไรไหมถ้ากลับมาอยู่ที่บ้านแล้ว
หรือว่าเราอืม
ก็คิดถึงบ้านเพราะว่าเราก็อยากให้เขาอยู่โรงพยาบาลให้มากที่สุดเท่าที่แบบอยู่ในการดูแลของหมอเพื่อให้เขาแข็งแรงที่สุดอะไรเงี้ยแล้วก็ ต้องบอกเลยว่าปาฏิหาริย์จริงๆ
อืม
ใช่
อืม
ก็มีพยาบาลมีก็ถึงวัยแล้วล่ะก็ต้องมีพยาบาลคอยดูแลแต่แกเขาก็แม่เขาก็เป็นคนที่แบบว่า เรียกว่าอะไร เป็นคน active เนาะ working woman มาเมื่อก่อนเราชอบทำอะไรแบบเร็วๆไม่ค่อยชอบรอใครไม่อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะ ต้องคอยแบบว่าตามเขาให้ทันนิดนึงอะไรเงี้ยแรกๆเขาจะแบบไม่ชอบให้ใครมายุ่งแล้วแต่สุดท้ายเขาก็รู้ตัวว่าเออมันก็ถึงเวลาที่โอเคอยู่เดินเองได้นะแต่ก็ต้องคอยมีคนเดินประกบนิดนึงเพราะมันอยู่ในช่วงที่แบบพักฟื้นอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ต้องมีไปตรวจเช็คอะไรยังไงกับคุณหมออีกไหมครับ
ผมก็มีครับแต่ว่าก็2 อาทิตย์หนแล้วเดี๋ยวก็ค่อยเหลือเป็นเดือนละหนอะไรอย่างเงี้ย ครับก็แล้วก็
ตอนนี้ถือว่าวางใจกับอาการคุณแม่ได้มากๆแล้ว
จะวางใจไหมคือก็อย่างที่บอกว่าดีใจแต่ว่าก็ยังไม่วางใจ100%คือก็ต้อง
ค่ะ
ประคบประหงม กันแบบว่าหมายถึงว่าคอยให้อย่าล้มนะอย่าเป็นอะไรนะเพราะว่าโอเคคือตอนนี้ทุกอย่างมัน sensitive กว่าเดิมคืออย่างเช่นแบบถ้าเกิดแบบล้มลงไปโอเคอาจจะแบบว่ามีเลือดซึมหรืออะไรเงี้ยได้ง่ายกว่าคนอื่นอะไรเงี้ยแล้วด้วยเขาเป็นโรคหัวใจพริ้วอยู่แล้วหัวใจพริ้วคือเต้นไม่เป็นจังหวะซึ่งเดี๋ยวนี้คนไทยฮิตเนาะเป็นกันเยอะมากเลยอะ
อืม
อะไรเงี้ย ก็ปกติครับคือเขาเองเขาก็อยากใช้ชีวิตแบบปกติแต่ว่าคือโอเคก็คอยแบบว่า ดูจากที่แบบห่วงอยู่ไกลๆตอนนี้อาจจะต้องแบบขยับเข้ามาใกล้ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ครับ
อืมครับ
ส่วนตัวพี่คิดกับพี่วุ้นนี่นะฮะสุขภาพเป็นไงฮะตอนนี้
ก็ของผมก็ดีนะก็
อืม
ช่วงสงกรานต์นี่ก็อัดบุญครับไปวัดอย่างเดียวเลยผมเพราะบุญแกก็ทำงานอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไปวัด
อืม
มีโอกาสได้ไป
<laughs> ว่างก็ไปวัดว่างก็ไปวัดใช่
มีโอกาสได้ไปเช็คบ้างไหมฮะพี่วุ้นกับพี่คิด
ก็มีครับผมก็ตอนสึกออกมาก็ตรวจเลือดเพิ่มทำประกันใหม่ทำอะไรเพิ่มเบี้ยประกันเพิ่มอะไรก็ดีสุขภาพดีไม่มีอะไรครับ
ส่วนวุ้นเองล่ะฮะเขาทำงานหนักช่วงนี้พี่
ก็ดูสดใสดีนะ
อ่า
ก็ยังโอเคแต่ว่าคือเหนื่อยเหนื่อยละ
อืม
ครับผม
แต่โอเคไหมครับเห็นว่าพี่วุฒิทำงานหนักเงี้ยหรือว่าเขาอยากทำของเราเขาก็ทำเอง
ก็คือเขาก็คงอาจจะมีความรู้สึกในแบบความคิดในแบบของเขาว่า ด้วยความเป็นผู้หญิงนะเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาก็ต้องรีบทำในเมื่อที่ตอนนี้ที่เขายังทำได้หุ่นเขายังดีเขายัง active อยู่อะไรเงี้ยเพราะอนาคตรับความหน้าที่และการรับผิดชอบของผู้หญิงมันอาจจะต้องอยู่บ้านเป็นแม่บ้านดูแลลูกหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่า ก็อยากให้เขามีความสุขถ้าเกิดเขาอยากทำได้เท่าไหร่ตอนนี้ก็ ให้เขาทำอย่างเต็มที่
เหมือนมีข่าวออกมาว่าแบบหลังจากที่เราไปตรวจสุขภาพเนี่ยพี่วุ้นสุขภาพไม่อำนวยที่จะมีลูกอะไรอย่างเงี้ยจริงไหม
บ้าไม่ คือทุกคนมันก็ต้องมีการแบบว่าดูแลสุขภาพเรื่องการทำงานหนักสุขภาพทรุดโทรมหรือว่าเอ๊ะตรงนี้มันไม่แข็งแรงนะก็ต้องบูสต์นิดนึงอะไรเงี้ยมันเป็นปกติสำหรับทุกคนอยู่แล้วล่ะโดยเฉพาะผู้หญิงอ่ะเวลาไปตรวจในทีก็จะแบบว่า มีทีท่าว่าสามารถเป็นได้นู่นนี่นี่นั่นอะไรเงี้ยมันก็คือเป็นการแบบว่ารักษาด้วยยาซึ่งผู้หญิงทุกคนส่วนใหญ่ก็เป็นโดนอยู่แล้วล่ะก็คือเป็นเรื่องแบบนั้น
แต่พี่วุ้นสามารถมีได้ใช่ไหมครับที่คุณหมอได้เช็คมาแล้ว
ก็ไม่มีการคุยกันนะว่าหมอบอกว่ามีไม่ได้ <laughs> มีได้มีได้ถ้าจะมีก็มีได้นะคิดว่าไม่น่าจะไม่มีนะไม่ได้อะไร
อ่า อืม อ่า
เอ๊ะคิดว่าไม่น่าจะไม่มี
ไม่
เอ๊ะผมใช้คำถูกป่ะเออ
ส่งผลอะไรเออ
เออคิดว่าไม่น่าจะมีไม่ได้เออ
คือไม่มีปัญหาแบบสุ่มเสี่ยงหรืออะไรอย่างงี้
เออ ไม่มีไม่มีไม่มีโอ้ไม่ก็คงไม่วิ่งทำงานขนาดนี้
เรียกว่าสุขภาพ
ครับผม มีทิชชู่ไหมร้อนมาก โอเคคุณครับ อืม
พี่ให้พี่คิดซับหน้าก่อน
ครับอ่ะ เอามากโอ้โหที่รักขอบคุณมาก โอเคครับ
เหมือนหลายคนก็ลุ้น
ยังต้องบอกเลยว่าไม่รีบอ่ะไม่รีบก็ใครที่เขามีไปก่อนก็ยินดีด้วยอะไรแต่ว่าของผมเองคือยังไม่รีบแต่ก็ยังไม่ได้เลิกล้มความตั้งใจหรือความคิดแต่เราก็ไม่ได้ตั้งใจแบบโอ้โหคิดมาทุกวันอะไรเงี้ยคือตอนนี้ถามว่า งานกับความสุขของเราก็ดีอยู่มันก็เอาแบบนี้ให้ดีที่สุด พยุงไปเรื่อยๆไปก่อนหมายถึงว่า ด้วยงานที่มันหนักอะไรเงี้ยก็ดูแลซึ่งกันและกันไปอะไรเงี้ย ครับ